สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็สอนนะครับผมทำเกมนะครับผม OX นะครับผมแบบมี AI ด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ของเราอยู่ในคอร์สVB นะครับผม 701 นะครับ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ลงก่อนนะ มันลงตรงกลางเลยนะครับ ผมลงตรงนี้แล้วกันนะคอมพิวเตอร์เลือกลงตรงนี้ ผมลงตรงนี้นะคอมพิวเตอร์เลือกลงตรงนี้ ผมลงนี่นะครับคอมพิวเตอร์มันลงนี่นะครับ อันนี้ก็คือ no winner นะ คือเสมอนะครับผม แต่คราวนี้เดี๋ยวผมลองลงแบบตรงนี้ด้วยนะคอมพิวเตอร์มาลงนี่นะผมก็ต้องกันนะครับผมก็กันตรงนี้อีกนะครับ มันก็เลยได้ชนะตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น AI นะครับผมของเกม OX นะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมาวันนี้นะครับผมใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีเขาเรียกอะไรดี มีเป็นคลิปสอนนะครับผมสำหรับการสร้าง AI นะครับผมสำหรับเกม OX นะครับ ไม่ยากนะครับผมนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ VB นะครับผมในการทำก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Expert Programming Tutor เลยนะครับผม